สวัสดีค่ะ เดี๋ยววราพรนะคะ ตรงนี้จะเป็นข้างๆรั้วนะคะ อันนั้น เดี๋ยววราพรนะคะ มีแผนที่จะเอาต้นอันนี้นะคะ ออกให้หมดเลยนะคะ ก็คือออกเป็นบางส่วนแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะทำเป็นวางชวนชมทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยววราพรจะต้องกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิม ไม่มีใครมาขวางเราได้พูดแล้ว <laughs> นี่ ดู อันนี้ก็ถอนไปเป็นบางส่วนนะคะ พวกนี้ก็คือพวกที่วราพรเอาเสี่ยงไว้ว่าซั่นเถาะ บ้านเฮาว่าเอาเสี่ยงไว้เนาะ เอาแอบไว้ เอาแอบสามีและคุณยายไว้ ดูต้นนี้สวยมาก ดูค่ะ ออกมาลูก ออกมา พุ้นน่ะ รากเพิ่นก็กำลังสิเดิน ต้นนี้สวยมากค่ะ พุ้นน่ะ มีแต่ต้นงามๆ หลาย พุ้นน่ะ อยู่ในปานใดก็คุมมากินของเฮาเด้เดี๋ยวนี้ เนี่ย โอ้ อันนี้นั่งแท่น อันนี้นั่งแท่น โอ้ย เยอะค่ะ เพื่อนๆ เสี่ยงไว้หลายอยู่ เนี่ย แฮ่งถอดออกให้เห็นหลาย เดี๋ยววราพรรื้อออกมาเบิดก่อนเนาะ เดี๋ยววราพรก็สิเอามาค่อยๆ อ้างไปเรื่อยๆ ดอกจ้า อุ้ย สวยจังเลย เพิ่นแหละ ย่องแต่เจ้าของ